สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพยากรณ์ของหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วคุณเลือกไพ่นะคะ มีทั้งหมดสามกอง พี่หมอได้ทำการเสี่ยงทายไพ่แล้วนะคะ ยังไม่เห็นหน้าไพ่เลย เราจะมาเห็นพร้อมๆกันนะคะว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่งเดือนจากนี้ไปนะคะ นับตั้งแต่ที่คุณเห็นไพ่หนึ่งเดือนจากนี้ไป อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง คุณจะมีโชคดีเรื่องอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งสมาธิค่ะนะคะ ตั้งสมาธิแล้วลองเลือกไพ่ดูว่าคุณจะเลือกกองไหนนะคะ หนึ่ง สอง หรือว่าสามนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะมาฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ตัวตนคุณเป็นแฮงแมน หกไม้เท้านะคะ Page of Swords นะคะ Six of Cups แล้วก็ Four of Cups นะคะ มีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นคือคุณจะมีเรื่องโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ นะ ตัวตนคุณเป็นแฮงแมนเชียวนะคะ แฮงแมนก็คือความเครียดนะคะ ความเครียด ความกังวลนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เหนื่อยหน่ายท้อแท้ เออ นะคะ แต่พอคุณได้เลือกไพ่กองที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า ได้งานใหม่ได้ด้วยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย คุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ เพราะว่าคุณมีความตั้งใจอยู่แล้วนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนหรืออาจจะลองไปสมัครเข้าที่ใหม่นะคะ หรือบางคนเนี่ยสมัครสอบแข่งขันนะคะ สอบเข้าสถาบันการศึกษา คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณมีความมีความขยัน มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการเรียน การงานนะ จะประสบความสำเร็จนะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มี Six of Cups ด้วย Six of Cups ก็คือ เอ่อคุณจะมีโอกาสได้พบปะเพื่อนเก่าๆได้ด้วยนะคะได้รวมตัวสังสรรค์ได้พบปะเพื่อนเก่านะคะมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าๆหรือบางคนเนี่ย ได้พบเจอคนรักคนเก่าๆมีโอกาสรักเก่ากลับคืนมีโอกาสได้คืนดีกับคนเก่านะคะมีโอกาสได้คืนดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆนะคะ นะบางคนก็จะมีคนเข้ามาชอบพอคุณด้วยนะคะแต่เป็นอะไรที่แบบคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานแล้วก็คนรักเก่ากลับคืน นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะตัวตนคุณเป็นสามดาบเลยประกบหน้าด้วยห้าถ้วยนะคะสามดาบห้าถ้วยเนี่ยเรื่องความรักค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะคนที่แบบเพิ่งเลิกลา คนที่เพิ่งแบบว่าเพิ่งเลิกลาเพิ่งแบบ นะคะเพิ่งโบรกอะนะคะเลิกลาเพิ่งอกหักจากแฟนความรักความสัมพันธ์ไม่ดี เพิ่งอกหักใหม่ๆเลยนะคะคุณจะเจอคนดีๆเข้ามานะจ๊ะจะเจอคนแบบว่าความรักแบบปุบปับฉับพลันเห็นปุ๊บรักปั๊บนะคนที่เลือกไพ่กองสองนะคะคนที่เลือกไพ่กองสองเนี่ยจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าเห็นปุ๊บรักปั๊บนะขอให้คุณเปิดใจนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยคนที่แบบว่า เพิ่ง ตัดสัมพันธ์กับความรักครั้งเก่าเนี่ยขอให้คุณก้าวข้ามผ่านให้ได้นะนะบางคนแบบไม่ยอมเปิดตัวนะคะขอให้คุณเปิดเถอะ ขอให้คุณเปิดตัวเปิดใจนะคะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่คุณจะมีคนดีๆเข้ามานะคะคนดีๆเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะพบเจอได้แบบว่าเห็นปุ๊บรักปั๊บเลยรักแรกพบได้นะคะพบเจอในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะเป็น ลูกค้าใหม่นะหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าหุ้นส่วนใหม่ๆหรือว่าการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการงานนะคะคุณจะเจอนะคะจะพบรักแบบไม่คาดฝันน่ะเออนะคะ Ace of Cups เนี่ยเข้ามาแบบยังไงไม่รู้นะหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสได้ลาภลอยได้นะ นะคะหรือว่าได้ของขวัญของฝากของมีมูลค่า นะคะมีอะไรที่ได้เข้ามาง่ายๆอย่างฟลุกๆนะคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าได้อะไรแบบฟลุกๆเข้ามานะคะนะ นะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะมีโอกาส ได้คู่หุ้นส่วนนะคะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะมีผู้หุ้นส่วนนะได้ ผู้ร่วมหุ้นส่วนนะคะได้คู่ค้าอะไรที่ดีมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากทางไกลได้ด้วย นะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากทางไกลได้ด้วยการงานยังคงมีความต้องใส่ใจนะคะยังคงต้อง มี ความขยันนะคะ แล้วก็มีความมานะอดทนในเรื่องของการงานนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองด้วยนะ จะได้พบรักดีๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ตัวตนคุณเป็น King ดาบ King of Swords นะคะ Knight of Wands นะคะ Two of Pentacles The Tower นะคะ King of Cups นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอาจจะต้องมีความ มุ่งมั่น ขยัน อดทนนะคะ จะต้องเอาชนะปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้ด้วยนะคะ บางคนต้องการความช่วยเหลือนะคะ บางคนต้องการความช่วยเหลือคุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากกัลยาณมิตรที่ดีของคุณนะคะ บางคนอาจจะมีการขยับขยายที่อยู่อาศัยนะคะ ซ่อมบ้านนะ มีการกู้ยืมจากทางธนาคารนะคะ บางคนแบบว่าจะซ่อมบ้านนะ จะรีโนเวทบ้าน จะซ่อมบ้าน จะ มีการใช้จ่ายเกิดขึ้นในเรื่องของการรีโนเวทบ้าน การซ่อมบ้าน หรืออาจจะซ่อมรถนะคะ ซ่อมอะไรที่มันแบบไม่คาดฝันน่ะ เออ นะคะ จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน การเรโนเวทบ้าน นะคะ หรือมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินแบบปุบปับฉับพลันนะคะ บางคนมีการกู้ยืมธนาคารได้นะคะ มีการกู้ยืมธนาคารได้นะ จะพบเจอคนที่สูงอายุกว่าคอยช่วยเหลือและสนับสนุนคุณนะ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือคุณนะคะ บางคนที่ต้องการการช่วยเหลือเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ หรือบางคนได้รับการช่วยเหลือจาก คุณพ่อได้นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่มีอายุเยอะกว่า นะคะ ถ้ายังไงก็ อย่าให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กันด้วยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ ทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะ อาจจะไป บริจาคโลงศพนะคะ หรือบางคนให้ไปขูดหินปูนหรือว่าบริจาคโลหิตก็จะเป็นการช่วย เสริมในเรื่องของบุญของคุณนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่กองที่สามด้วยค่ะ